สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง ยามช่วงเช้าเนาะครับสายๆจักหน่อย ครับพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พบพ้อกันทางช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official พี่น้องแฟนครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง ทีมงานคอนวอยก็เฮ็ดงานแต่เช้าเลยว่ามื้อนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง คือพากันเฮ็ดการเฮ็ดงานแต่เช้าเลย เอามื้อนี้คือเฮ็ดงานแต่เช้าเด้ ฮะ
สวยตัวนี้สวยดิสวยดินี่
เอา ซุมื้อมาคือมีทีมซิมอยู่ มื้อนี้คือเป็นรูปคึกคักแต่เช้าเด้
มันใกล้สิแล้วเหรอเนี่ยคือ
โอ้เขียวเขียว
เขาจะมาซ้อมมื้อนี้
ตีเอาเขาขอซ้อมตีมื้อนี้ เอา เขาสิขอซ้อมตีตุ้ยมื้อนี้สวัสดีครับ
เขาจะมาซ้อมครับ
อืม
ไก่เด้อสามสิบเนี่ยอย่าลืมซื้อบัตรเด้อ
ใกล้แล้วไหมเออสามสิบสามสิบก็วันที่ไหนก็วันที่ห้าติ สองมื้อ
เหมาสองร้อยสี่สิบเขามือเดียวร้อยสามสิบเก้า
วันที่ห้า
สองมื้อเมาแล้วแล้ว
แล้วก็ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
นี่ยังอ่ะ
ว่าง
โอ้ว่าง โอ
เอาใหญ่ลีคือบ่มาเตะบอลคือมา
้ ข่อยบ่มีรองเท้าข่อยบ่มีรองเท้า
มวนคักอาจารย์นะก็ตี
สามทีมนามันขึ้น
ไผชนะ
มันเตะเราออก
มันเตะลูกลูกละลูกละลูกละลูกออกเลยโกลเด้นโกนะ
เตี้ย
แม่นนับทีมเขานั่นน่ะ
เตี้ยโอ้
แม่น อืม
ได้ได้ยักบาทเมื่อคืนนี่
ไม่สองพันคนตัว
สองพันเอาไหมล่ะแม่เตะบอลมื้อละสองพันอยู่ไสมันได้นี่
โอ้ ยมันอัดฉีดจะได้ซื้อเนื้อซื้อหยังมา
โอ้ข่อยเห็น
เดี๋ยวหาอยู่เฮ้ยคือว่าสิมาคือบ่มา
ข่อยหารองเท้าว่าท่านใดข่อยสิไปหาไปซื้อรองเท้าอยู่มื้อนี้
เฮ้ยรองเท้ายังกระไรตัวเนาะผ้าใบธรรมดา
ว่าสิมาไปเห็นมาอาจารย์นักดนตรี
เตี้ย
ยังพูดเล่นกัน
เตี้ย
ไว้ฮอดสี่ทุ่มวะ
ไอ้นี่ลงน้ำมูบ่นี่
ลง
เฮ็ดหยัง
เป็นประตู
ฮะ
เป็นประตู
จับลูกอยู่บ่
จับลูกแล้วเพิ่นก็กอดจับลูกคือประตูอีหลีนั่นแหม
เออ
ก็เลยได้แฮนเพิ่นเออเพิ่นเลยว่าเพิ่นนั่นก็เลยจับเออ
เอา โอ้ เตี้ย โอ้บอกเล่าไปจับไหม
บ่ได้บอกเราแล้วก็จับลูกเลยนะ
มันเป็นอัน
มันเป็นประตูน้อย
ประตูโกหนูเขาให้เตะออกเนาะ
เอาไอ้เตี้ยเอา
เขาบ่ให้ใส่มือเพิ่นแล่นเพิ่นแล่นอุ้มเลยติ
บ่บ่ เรียนอุ้มเลย
โอ้ยเอาเปรียบหมู่เขาก็แฮ่นละเนาะ
เออเรียนเลย
โอ้ยเจอเจออาจารย์เบิร์ดเป่าประตูวันนี้เขา
จานเบิร์ดเป็นประตูเนาะทีมนักดนตรี
เตี้ย
ใหญ่ครับคุย
ทีมนักดนตรีทีมพระเอกทีมคอนวอยเนาะ
โอ้ ฮะ พูดได้ปะก่อ
จานเบิร์ดไหม
อาจารย์นักดนตรีมันเตะ
เป็นประตู
ประตูแม่น
มันสิเตะเข้าป้องได้บ่นี่
โอ้ยเข้ายากหลายซ้ำใดซ้ำนึงบ่เข้านะ
เออ มันก็ว่าเข้าแล้วคนใหญ่ก็ประตูไหม
ยิบอาจารย์ดนตรีแล้วเป็น
เว้ยบ่เอาบ่เอาวันนี้ไปข่อยไปบ่เอาดอกกันข่อยมา
มามามือแรงมามือแรงเอา
อาจารย์เบิดวะนี่แม่
จานเบิร์ดแล้วเป็นประตู
เว้ย ประตู ประตูน้อยก็อาจารย์เบิดไหม
กินข้าวยากเลยเด้ เนี่ยกินยากเลยเด้
บ่หาอาจารย์ได้นั่งตืดเปิดโคตรธรรมามันก็เตะบ่เข้าได้น่ะ
โอ้ใหญ่ครับ
โอ้ย
เบิ้งประตูกันแบบนี้นี่เนาะ
เออ เอาครับพี่น้องใกล้แล้วเด้อใกล้มือฮอดมืองานแล้วครับพี่น้องนี่วันที่สามสิบกับวันที่ห้า ส่วนรถแห่น่ะวันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้อง รถแห่วันที่ยี่สิบเก้าโอ้ยก็เห็นตะปูนี่ก็เลยเสียวรอโลกกับท่านได้ออกอีกนี่
อย่าขี่เขามาใน
นี่อันนี้ละ นี่แหละครับนี่ สิได้ไปป้าอยู่นี่ เพราะว่าบ่กล้าถอด
น็อตน้อยยิงตุ่ม น็อตบ่มีหัวยิงตุ่มตะปูซื่อๆเป็นแบบนี้
พี่น้องมือมือขึ้นนี่สนับสนุนมาทาง เมียงนอกถึงทางไหนทางเมียงไทย
เมืองนอกครับมาเมืองนอก
สนับสนุนซอยจุมาเท่าไหร่
สองพัน
ตานเตะเอาไม่ใช่ใส่มาแต่ใส่ใจหยังกัน คือที่ดึก
แต่ก่อนมือก่อนนั่นก็สองพันคือกันนี่พี่ แอล อีดี
ที่แอล อี ดี กับสองพัน
สนับสนุนมาสองพันคือกัน
โอ้คือดีเนาะ
แอลอี ดี ทาจังวะ
เอา ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่ให้ความเมตตาที่ให้ความ กรุณา
ผู้คน
มุทิตาอุเบกขา
ว่าต้องยิ่งยิ่งไปเลย
เป็นไงมาหามึงขึ้นเด็ดลงเตะน้ำมูบ่ ฮะ
ภาคบอลครับ
พักผ่อนติเมื่อคืนนี่บ่ลงติเมื่อยติ
แม่น คอยภาคคู่มือตัว
เตี้ย
แม่น
โอ้
คอยภาคยามใดคนดูเป็นพันเนาะ
เตี้ย
เออวัดพระเอกช่องเข้ามาเหลือสองร้อย
เออ
เพิ่นมวนนะคนภาคนะ
เออคนเมืองนครภาค
แม่น
เจ้าภาคกันบ่ไอ้คือว่าให้ไอ้นั่นภาคกัน
แม่น ไหนเต็มเต็มบ่
ไอ้เต็ม คือว่าให้เต็มภาคแทน
บ่แล้วบ่มัก
แล้วฮะ
เออแล้วบ่หาแหมค่อยภาคไปค่อยก็หัวไปเนาะ
ว่า เออ โอ้ยมันต้องให้ตาเต็มภาค
เออ
มันยังสิ ห้า แล้วก็ห้าผู้เดียวแล้วเหรอวะห้าเป็นบ่บุบอกว่าไงคน เบิ่งแล้วมันคนหัวเป็นบ่ฮะเคยเห็นตักเทียไป
บ่
เฮ้ย
เห็นแต่เรายิ้ม
เคยเห็นตาเต็มหัวหรอตักเทียบ่ หัวคือเฮาหัวนี่ไหม
หัวอยู่ดิคือเข้าหัว
ฮะ แล้วหัวบ่ ฮะ
ตาตีบๆมันไหม
หัว หัวอยู่ติ
หัวหัวอยู่เพิ่นหัวมันก็หัวอยู่ดิล่ะ
อ๋อ เตี้ย
เออคันคันเว้าหยังถึกใจเพิ่นเพิ่นก็หัวอยู่ดิ
โอ้ เตี้ย
ส่งส่งอยากมาเว้านำเว้าเล่นนำดูอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้เตี้ยเตี้ยเออนั่นล่ะ
กำลังเงิน
กำลังคุ้นเคย
เออกำลังคุ้นเคยตะกี้ก็คุ้นเคยคือว่า
เออหมู่เจ้ากับผ้าส่วนเราเว้านะ
แม่น
มันก็คือเล็กน้อยเกิดใหม่แหละพ่อแม่บ่พาเว้าก็บ่เว้าเด้ คันพ่อแม่หัดเว้าพาเว้าดูๆก็บ่แบะบะบะอยู่เด้
เออแม่น
อืมก็หัด หัดให้เรายิ้มนำ หัดให้เราหัวนำ
หัวอยู่บ่เบิดหัวมันเนี่ยแต่ตาตีบๆเพิ่น
อืม เออ
โอ้ยแผ่นนี้
เพิ่น
เออ
น็อตน้อยยิงหลุดเบิด
เอาหัวหน้าไปใส่ละนี่
หัวหน้าโทรมากำลังสิเข้ามาว่าซั่น
เตี้ย
เอาลวดเชื่อมลวดหยังมาเนี่ย
โอ้ ถ้าได้เขามาเขียนบ่หัวหน้านี่
บ่บ่
เอาบ่หันก็เห็นพ่อแหลมกับแม่นุ่ยขี่รถแวบๆมานี่ว่ะ
พยายามดังว่าซั่นไปเบิ่งลูกเพิ่นได้บ่
โอ้ไปเบิ่งกันนะ
ไปเบิ่ง
ครับพี่น้องไปเบิ่งพ่อแหลมกันนะเราไปยามด่างมาพะนะ โอ้นั่นครับเห็นแล้วพี่น้อง พยายามด่างมากพะนะ ปาด คือหมานแท้วะ พ่อจะไปกลางใส่คือหมานแท้ คือมาปลดบ้าน
ตามที่หน้าบ้านนี่นะ
โอ้กองอยู่หน้าบ้านป้านั่นมีคว้างอยู่ตีหน้าบ้านเฮา โอ้ ปาดพี่น้อง เฮ้ย จังไดจังบ่ปลดมาแต่หนองพอมือปุ่มมาจังซี่โลด
โอ้ยมัน
หึมันเป็นจังได
มาตายน้ำก็ดีเลยตัวนี้
อะ น้ำเลิกติ
มันมีแนวขี้เนาะบักอันลูกอีพวงไหม เฮ็ดให้ไหม
เฮ็ดแบบใดให้
มันร้อยร้อยแต่พ้นรถแล้ว
เออ
น้ำมันเลิกกัน
โอ้ยเจ้ายังไปลงไปเฮ็ดหยังกับน้ำเลิกอ่ะ โอ้ย
เอามือแรกสิเฮ็ดกระป๋องดีๆไป
มันมีไอ้เด้น้ำน้ำน่ะ
มึงให้มันม่วนมากนี่
มีแต่ปลาเขางามคือตัวงามแต่ว่า
อันนี้ดัง
ปลา เมื่อว่ามันปลาเลี้ยงเขาเจ้าติให้จังไดนี่ คือตัวงามแต่
มีผู้เลี้ยงอยู่บ่อยู่ห้อง
ติอยู่ในคลองติ มันคืองาม
ห้องจกไม้ไหม
คลองหม้องใดเด้อนี่
ห้อง อีพวงเฮ็ดสวนนี่ไหม
โอ้ ปลาตัวปลาเขางามนะพี่น้องเป็นแต่หนึ่งแซ่บแต่นี่ไหม ถ้าเดี๋ยวตายอยู่ตัวนั่นน่ะ
แค่ว่าจะหนึ่งเอาขึ้นมาใหม่ๆอยู่เนาะ
อ้าว เอางาบงาบงาบอยู่พี่น้องเห็นโอ้ยถ้าเดี๋ยวตายอยู่ปลาครับพี่น้องคือหมานแต่ว่า โอ้
เขาเลยอยากเที่ยวนี่แหละมันเป็นไง
เอาลงใส่นี่จักบาทเนี่ยเพียงหลังบ้านเฮาเนี่ย จะขึ้นได้บ่ จับคนละส่วนจับคนละส่วนแล้วจุ่มปูดลง
ขึ้นเลย
ถ้าหมู่บ้านก็เห็นอันพี่น้องมาแต่ไสเอาเห็ดมาฝาก แกงไป
โอ้ยแกงเมื่อวาน
อืม
คนหนึ่งถอยคนไหนแน่
เอา
อย่ามัน ด่างเกี่ยวขามันตายก็เลยเช้ารถทำ
โอ้ยก็เล่าแล้วแล้ว
เฮ็ดดีๆที่ที่กระป๋องอยู่
เอาด่างมันมีลูกตัวนี้แหม
หวายกันมีลูกเฮ็ดยากกว่านี่
เตี้ย
เออ เมื่อแรงเขาสิใส่ด่างมันอยู่ มันเฮ็ดบ่เป็นมันหยิบคือหยิบหมอยนี่ไหมหยิบด่างไหม
โอ้ย มันยุ่มยุ่มมาเลยติ โอ้ย
อ้าวสองเขาสิเป็นหยังน้อนี่เนาะ
ฮะ อันนี้แต่ว่าเอาด่างเครื่องไว้นี่จะได้จังถือกปลานี่ไหม ปลาจะได้จังมาขึ้นมาถือกยุดทั้งพี่นี่ เจ้าเบิ่งนู่น
ด่างจะพ่อสอได้เนาะนี่เนาะ
เอาผู้ใดพออาทิตย์จะมาแต่ไสมาจังหยังมาแต่หึง
มาแต่เมื่อวานนี่
มาแต่บ้านติบ่เห็นหน้ากันโดน
เอ้า ปลาจะได้มาขี้ไล่แท้มาติด
เอาก็เครื่องไว้จังซี่ถ้าว่าที่แรกแล้วว่าสิกลางนก
ด่างคือพวก โอ้โอ้ปลาบินมาถือกว่านี่
ปลาเอ้ยบินมาถือกด่าง
ปลาจะได้คือมีปีกว่ะ
เออไปรอหาบอนใช้ด่าง เขาเอาด่างมันไปกลางมันติดตรงด่างสามตัว
ฮะ
แดดแดดไหม อันยุยุคู่นั่นคู่ข้องนั่น
เออ
ปลา
ตายกับนี่
เอ้าขาดเลยตัวนี้เอาคือขาดทั้งสิ้น
เอา เอาไล่ไล่ไล่ มันยุ่งกันปลามันบินมามันบัดนี้มันเลย ยุ่มมาหากันก็เลยไล่อย่างนี้
โอ้ มันอยู่มาหากัน ปลาบินมาอยู่
เอา เห็นแล้ว
ด่างคือมันแต่พอ
ว้าย
นี่มันของจะได้พี่พี่พี่
อืม
อันนี้หมอนี่ที่ดีได้ดิ
ที่ว่าโอ้ขนาดว่าท่านเฮ็ดดีพี่น้อง
ทำทาทำทา
ขนาดเฮ็ดเฮ็ด
ตัวเฮ็ดดีๆสิทำนี่
เฮ็ดเล่นเล่นเฮ็ด
โอ้ปลาตะเพียนตัวนี้ไปกลางไว้ใส่นี่
วันที่พวงเฮ็ดสวนไหม
โอ้มองได้แล้วหั่น
น้ำสางไปน้ำสางเทียบว่าน้ำสางก็ขอ
เพิ่งบึงขึ้นมานี่เห็นบ่
ทั้งบ้านพ่อใหญ่โต้งแหม
เออไปซอยบ้านพระยโตงไหม
อืม อืมอืม
จากว่าหุ่นก็ได้
ว่าตัวปลาเขางามงามอ้วนเป็นตามันแต่ว่า
ซอยบ้านบ้านพ่อใหญ่โต้ง
ลงไปหันไหมไปไป
ลู่ตัว ลู่ตัวเนาะโอ้มีป่าป่าตะเพียนเพิ่นเลี้ยงบ่คือจังได๋
อืมปลาอยู่คลอง
โอ้ยป่า
คือป่าธรรมชาติ
เนาะ
อีพวงมาแล่นขวดขวดอยู่กลางคืนมา
โอ้ยเอาแหไปว่านโลดน่ะ
แหแล้วแล้วมันมีบางวานแหบ่ได้บ่
แท้จะได้น้ำบ่อีพ่ออีแม่
น้ำไหล
น้ำประมาณไหนเอา
ประมาณสามเมตรสี่เมตร
อุปาโต
น้ำลึก
อันนี้กลางน้ำตาฟังกันบ่นี่
บ่แล้ว
กลางฟ้าเลยติ
มันร้อยกลางมันร้อยเฮ็ดให้แม่มื้อวานนี่
โอ้
ใครเขาบ่ตายน้ำพะนะ
ใส่ตะ
เจ้าของกับว่าสิบ่ลง
อืม
อืม
เห็นมันเฮ็ดยากหลายก็เลยลงบัดป๊าดไปวิน มันเอาด่างสอดสอดข่าวแหม
โอ
มันสิ้สอดตัวมันว่าเป็นจังซั่น
เอาอีปวงมีลูกกี่ตีนี่
เอาสร้างเว้าเนาะ มีหอดเมียเนาะ
เอาอันลูกลูกมาอยู่น้ำตีได้นี่
ลูกมันมีน้ำเฮ็ดสวนน้ำนี่ล่ะ
โอ้
มีเมียมาก่อนก่อนสิกลับใจเป็นกระเทย
อีปวง อีปวงมีเมีย
ว่ามีเอาผัวอยู่ว่ะ
อู้
ที่เมียบอกโอ
งง้
เลย
อีปวงอีปวงมีเมีย
เลยไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ
อีปวงมีเมียโอ้
เลยมาเป็นกระเทย
ฟังยากเนาะ
โอ้
ปลาบัดนี้ปลาตัวนี้มันคือหันดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าอ้ายมีผัวแล้วนะ
ไอ้มีพอแล้วโอ
ไอ้มีผัวแล้วโอ้้ ปลาตัวนี้มันติดด่างแปดตัวนี้
พูดแล้วเนาะ
อันนี้ด่างหกเส้นตัว
ตาเจ็ดตาแปดพอแล้วปลาตัวนี้
ด่างหกเส้นมันก่อซื่อ
มันมาฟัน
มันซุบหัวมันซุบหัว
ๆมันหุบซุบหัวเขาซื่อหมายถึงว่าตัวป่านั้นติดด่างเจ็ดด่างแปดด่างเก้าคนนั้น
อืม
อันนี้ตัวใหญ่
เลยมา เปลี่ยนเป็นไอ้มีผัวแล้ว
เออ
โอ้ โอ้คืออะไร
โอ้ยข้าเจ้าบ่สีกออกเจ้าก็บ่ได้
สิไปใส่อีกว่าคนนี้จังได๋
สี
เอา
ไอ้
มันคือยุ่งจะไม่ใส่ได้เดียว เฮ็ดจะได้ค่อยสิเป็นด่างให้เอา
ไล่อยู่มัดมือแล้วบัดนี้
ท่านกันลงหมดเลย
อยู่มากันเลย
โอ้ใช่ไงว่าผิดหวังได้กลับตัวมาแต่งเป็นหญิงมันเถอะ
เออ
จังซั่นดีกว่า โอ้
มันขึ้นหากันแล้วนี่
อืม
เอาพี่น้องจะได้ดีฝากติดตามทางช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official นะพี่น้องนะ
ในปวงเราเป็นพระเอกหมอลำหมดเลย
สำหรับคลิปนี้ฝากไปสำหรับนี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีสวัสดีครับ
เป็นพระเอก